มันจะทำคาเฟ่ด้วย
โอ้สวยนะถ้ามีคาเฟ่อะ
เออ
เลิศเลยล่ะแล้วก็มีต้นหอมด้วย
แล้วก็มาแคมป์แล้วก็คาเฟ่เลย
เอ้าถึงแล้วนี่หว่า
ถึงแล้ว
เอ็งยิบไปที่อื่นเลยนี่
โอ้อยู่แคมป์เถอะ
แต่มันจะมีกระบะเลย
ให้ฉันได้นั่งได้พอ
เหมือนเขาโคตรเองไหมอันเนี้ย
นักโอลิงก็นั่งกันเป็นกลุ่มๆเขาเมากันเมื่อละ
กันจดละกันก็ได้ดินี่
ได้
เอาทำไมฝาสติ๊กฉัน
แค่ไม่ได้จับฟังไงดิ เดี๋ยวจับก่อน แค่ที่เดิม แกไป
เดี๋ยวค่อยขอคลิปก๊อตก็ได้ที่รัก
เออนี่เขาถ่ายอยู่
เออเขาถ่าย
อ๋อ เห็นดิฉันถ่ายมุมกว้างลง YouTube อ่ะ
ว่าทำไมมันใหญ่ไปล่ะ
ว่าพรุ่งนี้เช้าอ่ะลำบาก ตอนเก็บแม่งกูเหงื่อออกแน่เลยนี่ขนาดนี้วะ
เก็บแป๊บเดียว
เป็นคนเหงื่อออกงานไปด้วยนะ
เรียกมาลานเดียวกัน
ฮะ รู้พอปกติมันเป็นเส้นนั่นน่ะเส้นอะไรนะเส้นหน่อยๆนี่มันปึ๊กเดียวได้เลย เออนะ นี่ที่บอก ไอ้นี่เราก็ทำปลายเอา นี่เราใช้สายใส่นี่
เที่ยว
มาเดี๋ยวเราช่วยจ้าฝั่ง
เที่ยวกับงานแล้ว
อ๋อนี่แล้วก็นี่อันนี้ก็เสียตายนี่
เชื่อ
เที่ยวกับงานเราต้องเลือกเที่ยว
ถูกแล้วเออ อุ้ย
อ๋อ นี่ก่อนถือไว้ดีกว่า
ตอนค่ำคืน
พ่อไปแป๊บเดียวเดี๋ยวมา
ค่ะ ทำไมแคมกับหัว ตั้งแต่ลุยพอดกัดหัวกับหัวแล้วนะ
ไปง้อน้องหน่อยไป
พอดไปไหมนั่นพอดไปดิ
มานั่งกับพี่ปล่า
ไปเถอะนั่งนา นี่ไปเอาใส่ชูชีพก่อน
ฮะ ซ้าย
เออฉันพายเป็นเกณฑ์
บ๊ายบาย ไปกลับเลยนะ
มาที่รักนั่งเลยเดี๋ยวเขา
มาถ่ายเขาเลย
อืม
ยาว
ไปต้นสนน่ะ
ใช่
ที่รัก
วนใหม่วนใหม่วน
อ๋อวนมาเลย
อดวนมา
ถ่ายแบบมุมมืดๆอ่ะ
เออ
ไหนหันมา เออ ยังเอา
มุมฝั่งนี้เออถ่ายรูปมาสวยกว่า กูเปิดปิด
เอาที่ยัง
เห็นอีแพรไหมเนี่ยเห็นแต่มือใช่ไหม
ใช่ จะได้ถนัด
จะได้
เอา
อันแบบเชฟ
โอเค
เฮ้ยเราเอากันไก่มาปะเนี่ยขอใช้
มาไง
ขอกันไก่ตัดอ่ะ วันนี้จะสวย
เอาหนาดินี้เนาะอันนี้
มันบาง
คีบยาก
เออ
พี่แพรมึงผ่อน TikTok เลยนะ มึงได้ทำอ่ะ
ขอนั่นเด้อขอถุงขยะ
เออ
เอาเลยนะ พักก่อน
รถอะไร คอยถ่ายการถ่ายวิดีโอโทรศัพท์ ได้หลายกล่องเผื่อลง story นี่นะ เอออุ้ยไฟเบาเว้ย ร้อยกินไหม อันนี้เอาขาลูกออกไป
ปลาจะนี่ไง พันให้ละ
ใส่ที่อ่านเปล่าวะ
ต้องใส่อันนู้นก่อนไม่เป็นไร
อะไรก็ได้เหมือนกันแหละ
มันไม่คนดอกมันต้องใส่สองฟอง น้ำเยอะไปหน่อย หรือยังอ่ะ เอาทีละซองใช่ไหม
อืม
นี่เขามาส่งตรงป้าย
แค่ย่างกุ้งอย่างไม่ได้เคยคิดทำอะไร อย่างกุ้งอย่างหมูแค่นั้นก็พากันเตรียมของเหนื่อยกันแล้ว คนเอ๋มีเห็นอย่าง ก็คนเก่งนะไม่เก่งคนที่เคยออกไปสู้เตะกันอย่าง
อ๋อก็มานาหินที่เราทักไปถามไง
ก็สายบุรีอะ
ใช่ทักไปถามแล้วเขา ก็ไม่ได้จองอะแบบใครไปก่อนก็ได้กวนอะ
ไม่มี
แม่เห็นโทรศัพท์
กำหนด
นี่
อ๋อนั่นนั่น อยู่ที่
ข้าวหมูหน่อยดีบ่ดี
เอาช้อน
ที่จริงเราต้องมี
นี่ช้อน อ๋อตั้งแต่นี้ใช่ไหมเอาช้อนมาได้
ตอนที่ตักน้ำมันอ่ะ
พอละมั้งอ่ะ
อืมเพราะ
ไว้กินก่อนดิ คือก็ไข่ไข่เยอะ
หมูหมดอย่าง
กินไข่พัดก็ได้พัดหมู
เออคั่วคั่ว
ไข่คั่ว
ข้น